บทที่สามสิบเก้าในห้างทองหยด พันตำรวจโทชมจินตนา รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้พบท่านพระครู เขาตั้งใจจะมากราบลาท่าน เพื่อเดินทางไปรับตำแหน่งผู้บังคับกอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอชะอวด ในอีกสามวันข้างหน้า พระมหาบุญบอกเขาว่าท่านพระครูไปนครราชสีมา ยังไม่ทราบว่าจะกลับเมื่อไหร่ นายตำรวจวัยใกล้ห้าสิบลาพระมหาบุญ แล้วเดินไปยังรถจี๊ปที่จอดอยู่หลังกุฏิ ครั้นเห็นรถแท็กซี่แล่นเข้าประตูวัดมา ก็ภาวนาขอให้เป็นรถท่านพระครู รถแท็กซี่ จอดห่างจากรถจี๊ปราวห้าวา นายวิโก้ลงมาเปิดประตูให้ผู้เป็นอาจารย์ นายตำรวจดีใจนัก รีบเดินเข้าไปคุกเข่าลงที่พื้นแล้วกราบท่านสามครั้ง ผมนึกว่าไม่ได้พบหลวงพ่อเสียแล้วกำลังจะกลับอยู่พอดี พูดอย่างปีติ ต้องได้พบสิถ้าตั้งใจมาพบก็ต้องได้พบ วิโก้จำได้ไหมนี่ใคร ท่านถามศิษย์ชาวต่างชาติ นายวิโก้ยกมือไหว้นายตำรวจและตอบว่า จำได้ครับ ผู้กองชน ที่เป็นเจ้าภาพบวชให้กับผม ผมไม่เคยลืมบุญคุณ เห็นท่านคุยอยู่กับหลวงพ่อผมก็รอโอกาสที่จะทักทาย ถ้อยคำที่กล่าวบ่งบอกถึงความเป็นผู้มีมารยาท ชาติผู้ดี ของคนพูด แต่ตอนนี้ท่านเป็นสารวัตรแล้ว ตอนเป็นเจ้าภาพบวชให้วิโก้ท่านเป็นร้อยตำรวจโท ตอนนี้เป็นพันตำรวจโทท่านรุ่งเรืองในหน้าที่ราชการมาก เห็นว่าได้สองขั้นปีเว้นปีใช่ไหม คนเป็นนายตำรวจถูกถาม ใช่ครับเพราะความเมตตาของหลวงพ่อที่ทำให้ผมก้าวหน้า ถ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์สมภารวัดป่ามะม่วง ป่านนี้คงไม่ไปถึงไหน เขายกความดีให้ท่านพระครู ท่านดีด้วยตัวท่านเองต่างหาก ทำกรรมแทนกันได้หรือเอาละอย่าคุยกันตรงนี้เลยเข้าไปในกุฏิดีกว่า แล้วจึงเดินนำนายตำรวจไปยังกุฏิที่พัก นายวิโก้ขนสัมภาระลงจากรถ แล้วก็ส่งเงิน ให้กับคนขับรถ ห้าสิบบาทเป็นค่าสินน้ำใจ นอกเหนือจากราคาที่ตกลงกัน ซึ่งเถ้าแก่ร้านทอง ก็ได้จ่ายให้เขาครบถ้วนแล้ว จากนั้นจึงเดินตามผู้เป็นอาจารย์ไป เด็กชายแดงกราบท่านพระครูแล้วหาน้ำมาถวาย เจ้าสาวไปไหนเสียล่ะ ท่านถามหาคู่แฝดของเด็กชาย เล่นกับคิมอยู่ที่สำนักชีครับ เราผลัดกันเฝ้ากุฏิแล้วก็ผลัดกันไปเล่นกับคิม ได้ยินชื่อคิม นายวิโก้เกิดอาการอยากจะดูหน้าลูก หากก็เกรงใจ ที่คนเป็นเจ้าภาพบวชให้ นายวิโก้เกิดอาการอยากจะดูหน้าลูก หากก็เกรงใจคนที่เคยเป็นเจ้าภาพบวชให้เขาเมื่อหลายปีก่อน ท่านสารวัตรจะรีบกลับหรือเปล่า ถ้าไม่รีบจะให้วิโก้เข้าไปอุ้มตุ๊กตามาให้ดู มาคราวนี้วิโก้เขามีตุ๊กตามาด้วย ท่านพระครูพูดเหมือนรู้ใจผู้เป็นศิษย์ว่า เขากระหายใคร่พบลูก ไม่รีบครับ ผมอยากมาคุยกับหลวงพ่อนานๆ นายตำรวจตอบ บุรุษจากต่างแดนจึงกราบท่านพระครูสามครั้ง และเดินอย่างเร่งรีบไปยังสำนักชี นายวิโก้ลุกออกไปแล้ว สารวัตรชนจึงกราบเรียนท่านพระครูว่า ผมได้รับคำสั่งให้ย้ายไปรับตำแหน่งที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงมากราบลาหลวงพ่อครับ อ้อ แล้วจะเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ มาเรื่องนี้ครับ บุรุษวัยใกล้ห้าสิบตอบ รู้สึกใจหาย ที่จะต้องจากพระภิกษุที่เขาเคารพนับถือ และเรียกท่านว่าหลวงพ่อได้อย่างสนิทใจ ทั้งที่เขาอายุมากกว่าท่าน อาตมาจะไปส่ง ส่งถึงที่อำเภอชะอวดเลย ท่านพระครูพูดขึ้นหลังจากใช้เห็นหนอ เข้าตรวจสอบ และรู้ว่าเขาจะต้องประสบความยุ่งยาก หากท่านไม่ไปส่ง ตำรวจที่นั่งตรงหน้าท่านเป็นคนดี ในแผ่นดินนี้คนดีหายาก แต่ตำรวจดีหายากยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เพื่ออนุรักษ์ตำรวจดีเอาไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ นายวิโก้อุ้มคิมน้อยเข้ามาตามด้วยนางลิลลี่ และเด็กชายขาว นางลิลลี่กราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วไหว้พันตำรวจโทชน ลิลลี่ ภรรยาผมครับ นายวิโก้แนะนำ อ้าว นี่คนไทยทำไมถึงชื่อฝรั่ง นายตำรวจพิศวง ไม่ใช่คนไทยครับเป็นคนฟิลิปปินส์แต่มีเชื้อสายจีน ชายหนุ่มอธิบาย เห็นนายตำรวจยังไม่คลายสงสัย ท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า เรื่องมันแปลกนะท่านสารวัตร แปลกแต่จริง ท่านยังจำได้หรือเปล่า ตอนที่โบสถ์เก่าพังและอาตมาพบจารึกใต้พื้นโบสถ์ ในจารึกบอกว่าโบสถ์หลังนี้ สร้างโดยพ่อค้าจีนชื่อกิมเหลียงกับกิมจือ ที่เข้ามาค้าขายกับคนไทยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ และเขาก็ขอให้เพื่อนชาวฮอลันดา ไปทูลขอพระพุทธรูปนาคปลกสององค์มาประดิษฐานไว้ ชาวฮอลันดาคนนั้นก็คือวิโก้คนนี้ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันมีจริงนะ ใครไม่เชื่อก็ต้องมาลองปฏิบัติกรรมฐาน วิโก้เขาปฏิบัติจนสามารถพิสูจน์ได้ ตรงกับที่อาตมารู้ จริงไหมวิโก้ จริงครับ ผมก็สงสัยว่าเวลาที่ผมเห็นพระพุทธรูปสององค์นั้น ทำไมถึงมีอาการแปลกๆรู้สึกปีติจนน้ำตาไหล แล้วก็รู้สึกผูกพันมาก มาครั้งนี้ก็เลยนั่งกรรมฐาน ตรวจสอบดูจึงได้รู้ที่มา ที่ไปตรงกับที่หลวงพ่อท่านรู้ กรรมฐานทำให้สามารถระลึกชาติได้จริงที่หลวงพ่อว่า ผมอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ของดีในเมืองไทย นั่นสิ คนไทยเสียอีกไม่รู้ว่าเมืองไทยมีของดีอะไร ท่านพูดเพราะรู้ว่าพันตำรวจโทชนจินตนาก็ยังไม่รู้ว่าของดีนั่นคืออะไร แม้เขาจะเป็นคนดี แต่ก็ยังไม่รู้จักของดี ของดีอะไรครับ นายตำรวจถามแบบเดียวกับที่คนไทยทั่วไปถาม และท่านพระครูก็ฟังมาจนชาชิน อาตมาไม่บอก ต้องมาเข้ากรรมฐานสักเจ็ดวันแล้วจะรู้เอง ต้องมาเข้ากรรมฐานจึงจะรู้จักของดีที่ว่า ท่านย้ำ ผมเสียดายที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมานาน แต่ไม่มีเวลามาเข้ากรรมฐานเลยอย่างเก่งก็แค่มารักษาอุโบสถในวันโกนวันพระ เป็นตำรวจเนี่ยหาเวลายากครับหลวงพ่อ สู้เป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้ ปิดภาคเรียนก็พากันมาเข้ากรรมฐาน เป็นตำรวจเนี่ยเสียเปรียบ ไม่เป็นไรหรอกเกษียณแล้วท่านจะให้มีเวลามาปฏิบัติ แล้วก็จะได้รู้สึกตอนนั้น อดใจรออีกหน่อย ท่านเป็นคนดียังไงยังไงก็ต้องได้พบของดีวันยังค่ำตอนนี้ก็ทำหน้าที่รับใช้ชาติไปก่อน ท่านพระครูพูดปลอบใจนายตำรวจ ครับ ผมก็คิดอย่างนั้น หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมมีกำลังใจ อย่างน้อยก็รู้ว่าผมจะไม่ไปตายเสียที่อำเภอชะอวด เพราะที่นั่นผกคเยอะเหลือเกิน เขาหมายถึงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เพราะอย่างนี้แหละอาตมา ถึงต้องไปส่งท่านถึงที่ ท่านไม่ถึงกับจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นหรอก แต่ต้องประสบความยุ่งยากหากอาตมาไม่ไปช่วยแก้ให้ ผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา ที่จริงผมก็เกรงใจไม่อยากรบกวน เพราะหลวงพ่อมีงานมาก ต้องรับแขกต้องสอนกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพ ผมทราบจากท่านผู้พิพากษาว่า หลวงพ่อเพิ่งหายจากโรคลำไส้เน่า ไม่ต้องเกรงใจอาตมาหรอก อะไรที่ช่วยกันได้ต้องช่วยกันไป ขณะที่สนทนากัน ท่านพระครูรู้ว่านางลิลลี่ฟังไม่รู้เรื่อง จึงบอกนายวิโก้ว่าวิโก้ บอกโยมลิลลี่ให้ไปปฏิบัติต่อได้แล้ว ไม่ต้องห่วงลูก เจ้าขาวกับเจ้าแดงจะดูแลให้ นั่นเห็นไหมเล่นกันเพลินไปเลย นายวิโก้จึงส่งภาษาบอกภรรยา นางลิลลี่กราบท่านพระครูแล้ว ไหว้พันตำรวจโทชนจากนั้นก็ลุกออกไป ผมชอบโบสถ์หลังเก่ามากครับ ไม่น่าพังเลยผมว่าโบสถ์หลังใหม่ยังสวยสู้หลังเก่าไม่ได้ บุรุษจากต่างแดนเอ่ยขึ้นเมื่อภรรยาลุกออกไปแล้วจะสู้ได้ยังไงก็คนสมัยก่อนเขาสร้างด้วยจิตวิญญาณ สมัยนี้จิตวิญญาณมันหดหายไป เพราะไปให้ความสำคัญกับวัตถุกันมากขึ้น ต่อไปในอนาคตจะยิ่งแย่กว่านี้ อ้าว นั่นนายห้างทองหยดนี่ ท่านมองไปยังบุรุษหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินเข้ามาในกุฏิ นายทองหยดชลาธร กราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วไหว้ พันตำรวจโทชน นายวิโก้ไหว้นายทองหยด แม้จะไม่รู้จักกันมาก่อน นายห้างมายังไงล่ะเนี่ย วิโก้ ในห้างทองหยดนี่แหละ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างโบสถ์หลังใหม่ กำลังคุยกันเรื่องสร้างโบสถ์ในห้างก็มาพอดี ท่านทักทายพร้อมกับแนะนำลูกศิษย์ให้รู้จักนายทองหยด คงเป็นด้วยเหตุนี้กระมัง ผมถึงร้อนอกร้อนใจ อยู่บ้านไม่ได้ต้องมาหาหลวงพ่อ สงสัยหลวงพ่อดลจิตดลใจให้ผมมาร่วมวงสนทนาด้วย ท่านพระครูแปลกใจที่เขาพูดเช่นนั้น จะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเป็นแน่ คนที่รู้สึกร้อนอกร้อนใจแสดงว่า เขากำลังมีเคราะห์ ท่านจึงมองหน้าเขาเพื่อจะดูว่าเขามีเคราะห์อันใด เห็นหนอ เห็นหนอ นายห้างทองหยดมีเคราะห์อันใดหนอ ท่านกำหนดนึกดูอยู่ในใจ พลันก็ได้เห็นว่า ในห้างร่างท้วมที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่านนี้ไม่มีศีรษะ ท่านกระพริบตาหลายครั้ง ด้วยคิดว่าอาตมาตาฝาดไป แต่ภาพบุรุษตรงหน้า ก็ยังคงปราศจากศีรษะ ท่านจึงจัดการต่อให้เขาด้วยการบริกรรมในใจว่า สัมปติฉามิ บริกรรมอยู่นานกว่าศีรษะเขาจะมาปรากฏดังเดิม เห็นกิริยาของท่าน นายทองหยดจึงถามด้วยความแปลกใจว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ หลวงพ่อจ้องหน้าผมแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติ ในห้างกำลังมีเคราะห์ อาตมาเห็นในห้างหัวขาด แต่ก็ต่อให้แล้ว จำไว้นะอย่าออกจากบ้านไปไหนเป็นอันขาด ให้อยู่ในบ้านจนครบเจ็ดวัน แล้วก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ก็ถ้าจะให้ดีควรมาเข้ากรรมฐาน ในห้างยังไม่เคยเข้ากรรมฐานเลย นี่มาเข้าวันพรุ่งนี้เลยดีไหม ท่านชักชวนด้วยความห่วงใย คงไม่ดีกระมังครับหลวงพ่อ ผมนั่งขัดสมาธิไม่ได้มันอึดอัด เพราะผมลงพุง อีกอย่างผมก็ปวดขา ให้ผมสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านดีกว่า เขาปฏิเสธอย่างนิ่มนวล ตามใจ แต่ต้องเชื่ออาตมานะ อย่าออกนอกบ้าน แล้วก็อย่าขับรถ มิฉะนั้นอาจถึงตาย เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวงหนี้แล้ว ขอให้เชื่ออาตมานะ ครับ ผมเชื่อหลวงพ่อ จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผมยังไม่อยากตายครับ คนเป็นในห้างพูดอย่างรักตัวกลัวตาย ใครๆก็ไม่อยากตายทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตายก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดมาแล้วก็ต้องตายกันทุกคน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า จริงไหมท่านสารวัตร จริงครับหลวงพ่อ แต่ถึงจะรู้ว่าทุกคนต้องตาย ก็ยังกลัวตายกัน ผมเองก็กลัวตายครับ ลูกสาวคนเล็กของผมอายุได้ขวบเดียว ไม่รู้หลงมาได้ยังไง คนโตตั้งสิบเก้าแล้ว ท่านสารวัตรมีลูกกี่คนครับ คนถามคือนายวิโก้ แปดคน คนโตอายุสิบเก้า คนเล็กอายุขวบเดียว ผมยังไม่อยากตาย เพราะห่วงลูกสาวคนเล็ก แล้วคนเหนือนมอายุเท่าไหร่ครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หนุ่มต่างแดนถามอีก อายุสิบสาม เป็นผู้ชาย ผมก็นึกว่าคนนี้เป็นคนสุดท้อง เพราะลูกเจ็ดคนอายุห่างกันคนละปี แล้วก็เกิดเดือนมีนาเหมือนกันหมด พอลูกชายอายุได้สิบเอ็ด ภรรยาผมก็ตั้งท้องอีก แล้วก็คลอดออกมาเป็นผู้หญิง คลอดยากกว่าพวกพี่ๆ เรียกว่าลูกทั้งท้องคนนี้คลอดยากที่สุด แต่ก็เป็นลูกที่พ่อแม่รักมากที่สุด เพราะเป็นลูกสาวคนเดียว ผมคิดว่าชาตินี้จะไม่มีโอกาสได้เป็นพ่อตาเสียแล้ว นายตำรวจพูดติดตลก วิโก้อยากไปเที่ยวปักใต้ไหม มาเรื่องนี้ หลวงพ่อจะเดินทางไปส่งท่านสารวัตรที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมคงไปไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ ใจจริงก็อยากจะไป เพราะยังไม่เคยล่องใต้เลย แต่ผมมีโครงการขึ้นเหนือครับ ลิลลี่เขาจะไปหาข้อมูลทำวิจัยเรื่องผี เรื่องอะไรนะ นายทองหยดถามด้วยคิดว่าฟังผิด เรื่องผีครับ คนตะวันตกเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี ผิดกับคนตะวันออก โดยเฉพาะคนไทยทางภาคเหนือ ที่เขาเชื่อเรื่องผี ลิลลี่เขาเลยเสนอโครงการไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อขอทุนมาทำวิจัย โชคดีที่มหาวิทยาลัยเขาอนุมัติทุนให้เราสองคน ก็เลยได้มาด้วยกัน ที่วัดป่ามะม่วงก็มีผีนะ ถ้าเขาสนใจให้ไปสัมภาษณ์แม่ชีเขียวสิ เพราะแกเคยสอนกรรมฐานให้ผีด้วย ท่านหมายถึงแม่กาหลง เหรอครับ น่าสนใจมาก ผมจะช่วยเป็นล่ามให้เขา ลิลลี่คงดีใจ ที่จะได้ข้อมูลจากวัดป่ามะม่วงด้วย เราสองคนโชคดีจริงๆ ถ้าผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ก็คงไม่โชคดีอย่างนี้ เขายกความดีให้ท่านพระครู คงไม่ใช่เพราะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหรอก แต่เป็นบุญกุศลของวิโก้เองนั่นแหละ ท่านพระครูพูดออกตัว หลวงพ่อครับ ผมเห็นจะต้องลา มาเรื่องนี้ ผมจะให้รถมารับหลวงพ่อไปขึ้นรถที่หัวลำโพงนะครับ ไม่ต้องหรอกท่านสารวัตร อาตมาไปเองได้ รถไฟออกกี่โมงล่ะ หกโมงเย็นครับ ถ้าเช่นนั้นผมจะรอหลวงพ่อ อยู่ที่สถานีหัวลำโพงนะครับ ตกลงอาตมาจะไปถึงที่นั่นให้ทันก่อนเวลารถออก นายตำรวจกราบผู้เป็นอาจารย์สามครั้งแล้วลุกออกมา นายวิโก้ลุกตามไปส่งเขาถึงรถจี๊ปที่จอดอยู่หลังกุฏิ ไหว้ผู้อาวุโสกว่าอย่างนอบน้อม ขอให้ท่านสารวัตรจงเดินทางด้วยความปลอดภัย และสนุกกับการงานนะครับ เขาอวยชัยให้พร เมื่อนายวิโก้เดินกลับมาที่กุฏิ นายทองหยดก็ลาท่านพระครูกลับบ้าง บุรุษนั้นลุกออกไปแล้ว ท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า สองคนนี้กำลังมีเคราะห์ แต่เป็นเคราะห์คนละอย่าง หลวงพ่อจะต้องช่วยเขาสองคน รู้ไหมว่าทำไมหลวงพ่อต้องไปส่งสารวัตรชน ไม่ทราบครับ ชายหนุ่มตอบ ทำไมถึงไม่ทราบ ท่านตั้งใจยั่วลูกศิษย์ชาวต่างชาติ เพราะผมไม่ได้เห็นหนออย่างที่หลวงพ่อเห็นนะครับ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะปัญญาบารมีที่ผมสั่งสมมายังไม่เพียงพอที่จะได้กระมังครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเพียรพยายามให้มาก วันหนึ่งจะได้ แต่ผมไม่อยากได้หรอกครับหลวงพ่อ นี่ผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับ ทำไมล่ะ ใครๆก็อยากได้กันทั้งนั้น เพราะผมไม่อยากลำบากอย่างหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อต้องช่วยคนโน้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา จนไม่มีเวลาพักผ่อน ผมมีครอบครัวต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นโสดอย่างหลวงพ่อก็คงอยากได้ เพราะไม่ต้องเอาเวลาไปดูแลภรรยาและลูก ทำไมหลวงพ่อต้องไปส่งสารวัตรครับ เพราะต้องไปช่วยเขานะสิ พวกตำรวจที่อยู่ เดิมเขาคิดไม่ซื่อ พากันยักยอกอาวุธปืนของหลวง แล้วไปวางแผนจะให้สารวัตรชนเซ็นรับมอบงาน ถ้าหลวงพ่อไม่ไป สารวัตรก็จะเซ็น แล้วก็จะมีความผิดฐานยักยอกของหลวง ทีนี้เรื่องยุ่งยากก็จะตามมา หลวงพ่อจะไปคอยเตือนไม่ให้เขาเซ็นชื่อรับงาน จนกว่าจะมีการตรวจสอบกันเป็นที่เรียบร้อยเสียก่อน ถ้าหลวงพ่อไม่ไป สารวัตรก็จะเสียรู้พวกนั้น แล้วในห้างล่ะครับ ทำไมหลวงพ่อจึงห้ามไม่ให้เขาออกจากบ้าน เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวงหนี้นะสิ ในห้างแกไม่รู้หรอกว่า เคยสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ เพราะแกไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน แต่ถ้าปฏิบัติก็จะรู้ แล้วเขาทำกรรมอะไรไว้ครับ ฆ่าเต่านะสิ เรื่องนี้เกิดมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว สมัยนั้นแกมีเมียน้อยอยู่ที่ค่ายบางระจัน โดยที่เมียแกไม่รู้ จนป่านนี้เมียแกก็ยังไม่รู้ ทีนี้พอแกไปหาเมียน้อย ก็สั่งลูกน้องให้แกงเต่ามาให้กิน พวกลูกน้องก็ไปซื้อเต่ามาจากตลาด แล้วก็เอาหินก้อนใหญ่มาทุบที่กระดองให้มันแตก เต่ามันก็ตายอย่างทรมาน มันก็เลยอาฆาต อันที่จริงกรรมไม่น่าจะตกมาถึงในห้าง เพราะแกไม่ได้เป็นคนฆ่า ควรจะตกแก่ลูกน้องมากกว่าจริงไหม ท่านทดสอบภูมิธรรมของศิษย์ชาวต่างชาติ ตกที่ในห้างครับ เพราะมโนกรรมและวจีกรรมเป็นของเขา แม้กายกรรมจะเป็นของลูกน้อง พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า มโนกรรมมีผลมีวิบากมากกว่ากายกรรมและวจีกรรม อันนี้พระพุทธพจน์รับรองนะครับ มโนบุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา หลวงพ่อทราบดี แต่ที่ถามเพราะต้องการลองใจผมใช่ไหมครับ ชายหนุ่มรู้เท่าทัน อ้าว นี่วิโก้ได้เห็นหนอแล้วนี่นา ก็ไหนบอกว่าไม่อยากได้ยังไงล่ะ ท่านเย้ายิ้มยิ้ม